สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube แต่วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เนาะค่ะเนาะ มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าลาวสามัคคีมีกันทุกวันนะคะ สายขยันไปลาวสามัคคีกันพ่อแม่พี่น้องอะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดัง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเอาชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยว่าใครจะเป็นยังไงของไผเข่าของไผปังแน่เนาะค่ะเนาะไปดูกันเลยค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นของเลขมีที่มา ลาวสามัคคีเมื่อคืนเนาะค่ะที่เพิ่นของเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ ศูนย์ยังมาให้เห็นทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะจับตามองเด้อค่ะ จับตามองตัววิ่งตัวรูดเลขมีที่มา เดินดีค่ะเดินดี สายขยัน สายวิ่งสายแลนห้ามพลาด เรามีกันทุกวันเนาะค่ะลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งมีทุกมือพ่อแม่พี่น้อง ไม่เงียบไม่เหงาถ้าใครจะไป ลาวสามัคคีเตรียมตัวแคปหน้าจอ กับเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสามสองตัว สี่หางหนึ่งห้าหนึ่งหก สามห้าสามหกเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีหนึ่งสามห้าหนึ่งสามหกหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้น สองหางเน้นไปที่หนึ่งหกสามห้าสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะอู้ของเพิ่นหนาตึบเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งประวัติเนาะ บ่ได้ให้เบิ่งประวัติ อ่ะของเซียนหนุ่มก็เข้าไปเหมือนกันของเซียนหนุ่มก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเจ็ด มาทั้งบนและล่างเนาะ ของเซียนหนุ่มก็ถือว่าเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดีนะคะมื้อนี้มาติดตามชม สายขยันไปลาวสามัคคี เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปดตัวกันจะเป็นศูนย์สอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดศูนย์สองศูนย์ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์เออสองแปด สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขล็อกจิกพารวยเนาะล็อกจิกพารวยก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุด ศูนย์ยังมาให้เห็นทั้งบนและล่างเนาะรัฐบาลลาวอันสามัคคีออก ศูนย์เจ็ดสองบนนะคะล่างออกเจ็ดศูนย์ ล่างออกเจ็ดศูนย์พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นศูนย์เข่าทั้งบนทั้งล่างแต่จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ จับคู่ให้บ่ถึงให้แต่ศูนย์หา ออกเจ็ดศูนย์พ่อแม่พี่น้องมือนี้มือใหม่ไปใหม่ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับศูนย์สองตัว สี่หาง สองตัวจะมีแปดห้าแปดหกศูนย์ห้าศูนย์หก เบิ้ลจะเป็น กันเบิ้ลเนาะค่ะเป็น ศูนย์แปดศูนย์แล้วก็แปดแปดนะคะแปดศูนย์แล้วก็แปดแปดสามตัวสามหาง แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์แคปหน้าจอ สองตัวเน้นไปที่แปดหกแล้วก็ศูนย์ห้าสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์ห้า ถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกพารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ลับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะแต่ว่างวดก่อนตัววิ่งตัวรูดผ่านอยู่พ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเดินดีเด้อลับนางฟ้าเนาะเอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ของเก่า ผ่านไปของใหม่เข้ามาเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หางสี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ดหกเก้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกเก้าสี่สี่หกสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สี่เจ็ด สี่เก้าสามตัวเน้นแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดสี่เก้าหกเจ็ดเด้อค่ะสามตัวเน้นเออสองตัวเน้นสามหางสามตัวเน้นหางเดียวหก สี่หกเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอโอ้ยลงหน้าลงหลังแถมมาดามเจ้าก็ได้ อ่านอยู่ปานใดก็ยังหลงแนมอยู่ปานใดก็ยังพลาดเนาะอ่ะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเป็นของชอเชษชัยอย่าลืมว่าของชอเชษชัยเข่าเด้อ งวดก่อนเนาะค่ะเนาะของชอเชษชัยเข่าเด้ งวดที่ผ่านมาต้องขอโทษขออภัยเมื่อคืนบ่เข้าเนาะ เมื่อวานซืนเนาะเข้าไปที่ วันที่สิบสองเข้าไปที่เก้าสามตรงๆวันที่สิบสามหลุด คือมื้อวานเนาะมื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอแช่ใจให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับเก้า สองตัว สี่หาง แปดสาม แปดสี่เก้าสาม เก้าสี่ ตัวกันจะเป็นแปดเก้าสามตัวสามหางแปดเก้าสามแปดเก้าสี่ แปดเก้าแปด สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ แปดสามแปดสี่แล้วก็เก้าสี่สามตัวเน้นหางเดียวแข็งๆเน้นไปที่แปดเก้าสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ของเพิ่นเข้าดีเด้อพ่อแม่พี่น้องชอเชษชัยหนาตึบเลยเด้อ อ่ะต่อไปเป็นของ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณเป็นจังใดประวัติ ใส่ได้อยู่เด้ล่ะ ใส่ไปซื้อตำบักหุ่งบ่ฮึ อากาศเย็นบ่บ่แซ่บปานใดตำบักหุ่งงวดนี้ก็เข้าไปอยู่เนาะสิบเอ็ดก็เข้าไปสิบสองก็เข้าไปอยู่ตัววิ่งตัวรูดแต่สิบสามหลุดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปใหม่เนาะค่ะ วันนี้วันใหม่ใครจะตามของ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสองห้าสองหกสี่ห้าสี่หก เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่ห้าสองสี่หก สองสองสี่สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สองหก สี่ห้าสี่หกสามตัวเน้นสองหาง สองสี่ห้าสองสี่หกเด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณ วันนี้แล้วไปต่อเป็นของดาร่าบ่ฮะ ของดาร่ามาดามพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ของใหม่ต้องดีกว่าของเก่า <laughs> <laughs> ที่เขาลองที่เขาลองเพลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเมียใหม่ต้องดีกว่าเมียเก่าพะนะมาสร้างว่าเนาะเมียเก่าได้ยินนี่ดอกดึกขอนมาเด้เนาะของมาดามบ่ผ่านบ่ไป ต้องกราบขอโทษขออภัย ไปจักงวดแล้วล่ะเจ้ามาดาม เจ้าไปจักเทื่อแล้วเจ้า เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามของมาดามเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสี่สองตัว โอ้คือคือของเซียนนั่นซ่องสุวรรณเถอะเนาะบาทนี่ของมาดามตัวเดียวกันเลยเด้นี่ เข้ามาแบบใดเนาะบาทนี่เอาบ่เปลียงงบประมาณพ่อแม่พี่น้องสองตัวสี่หางสองห้าสองหกสี่ห้าสี่หกเบิ้ลสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่ห้าสองสี่หกสองสองสี่สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สี่ห้าแล้วก็สี่หกสองสามตัวเน้นหางเดียวสองสี่ห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ